สวัสดีครับแม่แม่พ่อพ่อพี่พี่ทุกท่านครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปรบกวนเมตตากดติดตามคำว่าติดตามอยู่ด้านขวามือใช้นิ้วจิ้มลงไปหายเป็นสีแดงจากนั้นก็กดไลค์ชูนิ้วโป้งขึ้นนะครับแล้วก็กดแชร์แชร์ลงกลุ่มแชร์ลงหน้าเฟซหรือแชร์ไปยังแพลตฟอร์มอื่นก็ได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดรูปกระดิ่งเลื่อนขึ้นไปคำว่าทั้งหมดนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากหนูนะครับขอขอบคุณทุกท่านมากๆครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูจะนำเรื่องราวของปริศนาวัดภูกระแตมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวัดภูกระแตนะฮะก็ถือว่านะครับทำสถิตินะครับเข้ามาแล้วนะฮะ7งวดด้วยกันนะครับงวดที่ผ่านมานะฮะถ้าท่านดูดีๆนะฮะ แปลดีๆถือว่ามีโชคนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาไปนะครับย้อนหลังดูนะครับว่ามีโชคตรงไหนนะครับแล้วก็วิเคราะห์ออกมานะฮะให้ท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับเดี๋ยวก็ไปดูปริศนานะฮะใน งวดวันที่1นะครับธันวาคม 2564 กันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ ตัวนี้นะฮะเป็นปริศนานะครับงวดที่ผ่านมานะครับดู ข้างหลังนะฮะท่านผู้ชมจะเห็นว่า จะเป็นเหมือนนะครับหอหีบแล้วก็สระอานะครับสระอาเนี่ยเหมือนกับ7นะครับท่านผู้ชมแล้วก็แปลคำหลังนะครับก็คือ57นะครับก็จะไปวิ่งเข้าในส่วนของ เลขท้ายลอตเตอรี่2ตัวเต็มๆนะครับท่านใดที่จับคู่ได้นะฮะมีโชคมีลาภ ก็ถือว่านะครับได้โชคได้ลาภนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านนะครับด้วยความจริงใจนะฮะท่านผู้ชม ต่อมานะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับเรื่องราวของวัดภูกระแตนะครับที่นั่นนะครับพระอาจารย์นะครับได้ ทำเหมือนเป็นกับกะลาตาเดียวเดี๋ยวผมพาไปชมนะฮะ นี่นะครับเป็นภาพที่นะครับพระอาจารย์นะครับได้ทำการนะครับเหมือน นะครับ ทำให้นะครับกะลาตาเดียวดูเป็น เขาเรียกว่าต้องขังขึ้นนะครับเหมือนสวดมนต์นะฮะนี่ นะครับ กะลาตาเดียวนะครับก็เป็นนะครับของขลัง ในเรื่องของนะครับสมัยโบราณนะฮะท่านผู้ชม ถือว่าท่านใดที่มีนะครับก็ถือว่า ป้องกันนะครับสิ่งเลวร้ายได้ดีเลยทีเดียวนะฮะท่านผู้ชม นี่นะครับก็เป็นหนึ่งในของขลังนะครับโบราณนะครับที่มี ตำนานนะครับกล่าวขานมา มากมายนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นภาพที่ผมซูมมาให้เห็นชัดๆนะครับสำหรับกะลาตาเดียวนะครับ ค่อนข้างที่จะหายากนะครับใน นะครับของกะลามะพร้าวนะครับที่มี เหมือนเป็นรูนะครับเหมือนกับเป็นตาเดียวนี้ค่อนข้างที่จะหายากนะครับใน แต่ละผลที่จะมีในหนึ่งลูกนะฮะ สำหรับนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับก็มีท่านที่มีโชคมีลาภนะครับได้นำประทัดไปแก้บนที่นั่นนะครับเดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ลงกระดาษนะครับว่ามีตัวเลขตัวไหนกันบ้างแล้วก็พร้อมกับ การแปลปริศนาที่นั่นด้วยนะครับจะแปลลงกระดาษเพื่อความชัดเจนนะครับและดูง่ายขึ้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ สำหรับนะครับหางประทัดนะครับที่มีการไปแก้บนที่นั่นนะครับ ก็มีนะครับหมายเลขก็คือ9นะครับ0แล้วก็มี8 2 5นะครับนี่นะครับ ก็จับสลับเหมือนเดิมนะครับก็มีนะครับในก่อนส่วนของ0นะครับแล้วก็9นะฮะ แล้วก็มีในส่วนของ5นะครับแล้วก็2นะฮะแล้วก็8นะฮะ ต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูในส่วนของปริศนากันบ้างนะฮะ ผมจะขอแบ่งครึ่งนะฮะ ในส่วนของปริศนานะครับที่นะครับพระอาจารย์ให้มานะครับเดี๋ยวผมจะนะครับแกะแบบออกมาเลยนะฮะตาม ที่นะครับมองเห็นเลยนะฮะก็จะมีนี่นะครับแกะแบบออกมานะครับ ข้างบนนะฮะจะเห็นคำว่าป3นะฮะ นี่นะครับปตัวนี้นะฮะก็แปลได้ปก็คือ2นะฮะ แล้วก็3นะครับ ก็จับสลับเหมือนเดิมครับแต่ว่าผมจะ เน้นนะครับตัวนี้มาอีกนะฮะก็คือตัวนี้เห็นไหมครับท่านผู้ชม จะสังเกตว่านะครับก็จะเหมือนกับ9นะฮะนี่93นะครับ แล้วมาดูในส่วนของด้านล่างนะฮะท่านผู้ชม จะสังเกตว่านะฮะตัวนี้นะครับมันก็จะเหมือนกับ9นะฮะที่ผมว่านะครับ9นะครับแล้วก็1ตัวนี้นะครับนี่ก็เหมือน1นะฮะ มาดูนะครับตัวด้านข้างท้ายกันบ้างนะฮะ จะสังเกตว่านะครับตัวออ่างนะครับเหมือนกับ0เลยนะครับแล้วก็4นะฮะ นี่ มาดูในส่วนของตัวนี้กันบ้างนะครับท่านผู้ชม ในส่วนของ เหมือนกับเลข4นะครับมันจะเหมือนกับ1แล้วก็7นะฮะ ก็จับสลับเหมือนเดิมนะครับ7 1นะครับแล้วก็0 4นะฮะ แล้วก็1 9นะฮะ นี่นะครับตัวเลขค่อนข้างที่จะเยอะนะครับยังไงก็ดูเป็นแนวทางนะครับในส่วนที่ผมชอบนะครับและสถิติในปีนี้มาบ่อยที่สุดนะฮะก็คือในส่วนของตัวเลขนะครับในนี่นะครับที่วงกลมไว้นะฮะนี่นะครับ แล้วก็ในส่วนนี้นะครับก็มีนะครับติดไว้บ้างนะครับก็ดีนะฮะนี่ เอาละครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับสุดท้ายนี้10 นิ้วประกบพนมมือนะครับขอขอบคุณทุกท่านมากๆครับที่เข้ามารับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ